นอกจากนี้ฝ่ายความมั่นคงพื้นที่ชายแดนบ้านด่านเจดีย์3องค์ ปฏิบัติการปิดประตูหลังบ้านที่เชื่อมต่อไปยังเมืองพยาตองซูประเทศเมียนมา เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้า และส่งออกสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่บ้านพระเจดีย์3องค์ ตามมาตรการ Seal Stop Safe ค่ะ นายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วมนายอำเภอสังขละบุรี มอบหมายให้ทีมปลัดอำเภอพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษ และทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า ร่วมปฏิบัติภารกิจ Seal Stop Safe พื้นที่ชายแดนบ้านด่านเจดีย์3องค์ ที่เชื่อมต่อไปยังเมืองพยาตองซูประเทศเมียนมาทั้งหมด 49 หลัง 51 ประตู เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้า และส่งออกสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่บ้านพระเจดีย์3องค์ และแก้ไขปัญหาภายใต้นโยบายการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ในพื้นที่ชายแดน ได้รับความร่วมมือจากเจ้าของบ้านและเจ้าของสถานประกอบการเป็นอย่างดีค่ะ โดยได้เชื่อมติดปิดช่องทางประตูหลังบ้านเชื่อมติดถาวร ล็อกกุญแจชุดใหม่ และเก็บลูกกุญแจร่วมกันทั้ง 3 หน่วยงาน พร้อมกับติดป้ายประกาศ แจ้งเตือนห้ามทำลาย ทั้งนี้พื้นที่บ้านพระเจดีย์3องค์มีลักษณะคล้ายแหลมที่ยื่นเข้าไปในประเทศเมียนมา โดยมีความยาวประมาณ 1.5 กิโลเมตร ความกว้าง 500-600 เมตร โดยก่อนหน้านี้ค่ะพบการขนเงินไม่ผ่านพิธีการศุลกากรกรณีนายชายไทย อายุ 25 ปี เป็นชาวตำบลดอนทราย อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ถูกเจ้าหน้าที่นะคะจับกุมตัวพร้อมกับของกลาง รถยนต์ยี่ห้อ Toyota Fortuner สีดำ หมายเลขทะเบียน จังหวัดราชบุรี เงินสดที่นำเข้าโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรกว่า 17 ล้านบาทถ้วน โดยใช้ช่องทางผ่านประตู เปิดปิดหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งค่ะบริเวณซอยเกษตร 9 ที่ติดกับอำเภอพญาตองซู เป็นที่มาของปฏิบัติการปิดประตูหลังบ้าน หรือที่เรียกกันในพื้นที่ว่าประตูโดราเอมอนในครั้งนี้ค่ะ